สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว การซ่อมหม้อข้าวไฟฟ้านะครับ อาการของหม้อข้าวไฟฟ้าวันนี้ก็คือไฟไม่เข้านะครับ หม้อข้าวก็ใช้การมานานแล้วนะครับ อายุการใช้งานก็นานแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ผมเสียบปลั๊กแล้วนะครับ เปิดสวิตช์แล้วนะครับ ไฟไม่เข้านะครับ ปกติเมื่อกดนะครับ ไฟจะขึ้นนะครับ ปลั๊กเสียบเรียบร้อยแล้ว ไฟไม่เข้าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในนะครับ ว่ามันเป็นอะไร ก่อนอื่นถอดปลั๊กก่อนนะครับ จะมีน็อตดูหนึ่งตัวนะครับ ขันน็อตเสร็จแล้วนะครับ ก็ มา งัดออกนะครับ มาดูข้างในนะครับโอ้ ตรงนี้ สายนี้ขาดนะครับ ที่สำคัญคือตรงนี้ครับ ที่ดำๆตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเรียกว่าเทอร์โมฟิวนะครับเทอร์โมฟิว ก็คือเป็นตัวต้านทานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในนะครับ เดี๋ยวเราเอาเทอร์โมฟิวตัวเก่าออกนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนเทอร์โมฟิวตัวใหม่ นี่นะครับลักษณะของเทอร์โมฟิวนะครับ กันความร้อนได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าองศาเซลเซียสนะครับ น่าจะไหม้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวใหม่ครับ นี่คือเทอร์โมฟิวตัวใหม่นะครับ ตัวนี้จะ กันความร้อนได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสององศาเซลเซียสนะครับ เกินขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร แล้วเราจะมาทำการเปลี่ยนใหม่ครับ ตอนนี้นะครับก็ทำการเปลี่ยนเทอร์โมฟิวเรียบร้อยแล้วนะครับเอาตัวใหม่มาใส่นะครับ เอาฉนวนกันความร้อนตัวเดิมนะครับ มาใส่ ส่วนสายที่เหลืองที่มันขาดนะครับ ก็คือเป็น สายดินนะครับเช็คดูแล้วเป็นสายดินนะครับก็ต่อเข้าที่เดิม นะครับ เดี๋ยวเรามา ประกอบ ฝา ก้นหม้อหุงข้าวนะครับแล้วก็ลองเทสดูนะครับลองเสียบไฟดูครับ ครับก็ประกอบหม้อข้าวเข้าที่เดิมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลอง เสียบปลั๊กดูนะครับ ตอนนี้ไฟก็ติดแล้วนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนเทอร์โมฟิวไปนะครับ ครับก็ขอจบคลิปการซ่อมหม้อหุงข้าวเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ